สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสบายดีกันสุขสุขคนอ่ะไอ
เบาสวัสดีครับ
เบ้าสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับบ้าครับสวยๆดิครับสวยๆเอาอันนี้ลงก่อนเอานี้ลงก่อนอ่ะดีครับดีครับ FC ดีครับปุ่นอ่ะยิ้ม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 ด้วยยิ้มด้วยน่า เก๊กท่าก็เป็นอ่ะ จ้าสวัสดีพี่น้องปองปายสุขสุขคนเด้อทักทายพี่น้องทั่วโลกนะคะทักทายสำหรับ FC นะคะอยู่ต่างประเทศแล้วก็อยู่ ทางประเทศไทยนะคะเพื่อนบ้านเราด้วยสปป.ลาวน้ำนะคะทางพม่ากัมพูชานะคะเป็น FC ของยายบนสุขุสุขคน หลานหลานหลานโอ้จะไม่ได้หยังพี่น้อง จะไม่ได้หยังมาพบพอกันย่ำมื้อเช้านะคะสายๆง่ายแก่ๆพี่น้อง4 โมงกว่าแล้วนะคะตอนนี้ ยายบนกะ เฮ็ดอันนี้แล้วเมื่อคืนนี้นะคะเฮ็ดปลาร้าแล้วเมื่อคืนนี้ ก็เลยว่าสิมาเฮ็ดคลิปมารีวิวมาโพสต์ขายน้ำนะคะบัดนี้ของ เมื่อเช้านี้เขาได้รับของฝากจาก FC นะคะจากน้อง A นะคะน้อง A มาแล้วเนาะเพิ่นฝากเส้นขนมจีนอบแห้งนะคะขนมเส้นอบแห้งมาให้ลองซิมเบิ่งว่าซั่น เพิ่นส่งมาแต่มื้อก่อนเนี่ยนะคะมื้อวานนี่ฮอดแล้วนะคะฮอดตั้งแต่มื้อวานนั่นล่ะแต่ว่าทางไปรษณีย์อยู่บ้านเฮาเพิ่นบ่สะดวกเอามาส่งเนาะเพิ่นอาจจะมาค่ำเพิ่นก็เลยหัวก็เอามาให้มื้อเช้านี้นะคะของเบอร์เลอร์เลยนะคะอันเป็นขนมจีนอบแห้งสมุนไพรนะคะเฮามาเปิดเบิ่งว่าเพิ่นส่ง แบบใดมาให้จักสีนะคะถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถาม กับน้องเอนะคะหรือว่าจะถามยายบนได้นะคะสี แนะนำให้เนาะสำหรับเส้นขนมเส้นอบแห้งถ้า FC อยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็ส่งให้คือกันเด้อเพิ่นส่งให้อยู่นะคะอัน เมื่อนั้นก็เห็นน้องเอเพิ่นว่าเพิ่นส่งไปทาง อีหยังก่อสหรัฐอเมริกานะคะเพิ่นก็ส่งอยู่ สวยงามมากพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งยายโชว์ให้ FC เบิ่งก่อนลูกล่ะแล้วเบิ่ง โอ้โหสวยงามมากขอบคุณน้องเอนะคะน้องเอมาแล้วนะคะน้องเอเพิ่นก็มีช่อง YouTube ของเพิ่นคือกันเด้อพี่น้อง นะคะเพิ่นก็มีช่อง YouTube ของเพิ่นคือกัน แล้วเพิ่นก็มีสินค้านะคะ ในช่อง มานำเสนอหลายๆอย่างคือกันนะคะมีร้านอาหารตามสั่งตำฮักนะคะอยู่อุดรนำนะคะสำหรับน้องเอเนาะเพิ่นก็เป็นคนสู้ชีวิตแล้วก็ สำหรับ ชีวิตเรื่องราวชีวิตของเรานะคะน่าติดตามน่าค้นหามากๆนะคะพี่น้องเป็นคนที่มีความสามารถสูงนะคะความสามารถหลายอย่างนะคะสำหรับน้องเอเนาะขอไปเบิ่งโปรไฟล์เราได้นะคะในFacebook นะเนาะ แล้วก็ YouTube น้องเอมาแล้วนะคะขนมเส้น โอ้เส้นสวยนะคะพี่น้องเอาลูกไส้หลานไส้ก็อยากรีวิวซอย มีทั้งหมดจักสี1 2 3 4 5มี6สี7สี นะคะ อันนี้อ่ะเดี๋ยวยายบลจะ อันนี้ให้เบิ้ง น้องฟางมาเอาแว่นตาให้ยายหน่อยลูกเร็ว เร็วยายจะได้อ่านในนี้ให้มองเห็นได้เร็วๆเข้า
เร็ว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 ไปหยิบ
อันแต่ละสีนี่
อือหือ
นะคะแต่ละสีนี่เพิ่นสีมีบอกนะคะว่า ส่วนผสมที่เป็นสีเนี่ยมาจากอีหยังเนาะอันนี้คือเดี๋ยวยายบนจะรีวิวของฝากจากน้องเอก่อนนะคะมื้อนี้คิดว่าจะเฮ็ดเมนูขนมจีนนี่แหละนะคะ จะเป็นขนมจีนน้ำยา โอ้เอามาโอ้เอาเก่งเก่งครับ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 
ชนกล้องและ เบานั่งลง
นั่งลงเร็วมานั่งลงพี่มาเข้ากล้องกับยายมานั่งลงเร็ว น้องฟางเขางอนแล้ววันนี้ นะคะ นี่เป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูนี่เพิ่นเฮ็ดมาจากอีหยัง สีชมพูนี่มาจากแก้วมังกรนะคะ เนี่ยที่เป็นสีแบบนี้นะคะ สีธรรมชาติเลยนะคะ เนี่ยเพิ่นผสมอันมาสีเนี่ยมาจากแก้วมังกรนะคะ
สีชมพูแก้วมังกร สีเหลืองฟักทอง
ถ้าเป็นสีเหลืองนะคะถ้าเป็นสีเหลืองก็จะมาจากฟักทองนะคะ
สีม่วงดอกอัญชัน
มาจากฟักทอง ถ้าเป็นสีม่วงนะคะ นี่
ดอกอัญชัน
สีม่วงนี่นะคะ นะสีม่วงนี่จะ มาจากดอกอัญชันนะคะเนาะมาจากดอกอัญชันสีส้มนี่มาจากแครอทนะคะ มีนะคะ สีส้ม สีส้มสี อันนี้มาสีส้มแม่นบ่หรือแม่นล่ะเนาะนี่สีส้มอันนี้สีเหลือง นะคะ สีขาวก็ปกตินะคะ สีขาวเนาะ สีน้ำตาลนะคะ สีขาวธรรมชาติอยู่สีน้ำตาล สีน้ำตาล สีเหลือง สีชมพูนะคะ สีม่วงนะคะ โอ้เป็นตาแสบอยู่นะคะ ของน้องเอ อันซ่องนี่ น้ำหนักจะกำล่ะ
200 กรัม
อ๋อ 200 กรัมนะคะ200 กรัมนะคะซองนี่200 กรัม200 กรัมนะคะ สามารถเอาไปต้ม
วิธีทำก็มี
เฮ็ ดกินได้หลายนะเนี่ยห่อเนี่ยได้บักหลายหนึ่งเลยนะคะ วิธีทำเพิ่นมีบอกใน บทชั่วเรียบร้อยนะคะพี่น้องนะคะ วิธีทำมีบอกนะคะ วิธีทำนี่เพิ่นสิพิมพ์ใส่บัวชั่วไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะเป็นโลโก้นะคะบัวชั่วของน้องเอนะคะ น้องเอมาแล้วพี่น้อง
เออมาแม่ดูให้
สวยนะขอขอบคุณน้องเอมากๆนะคะจังใดกะขอให้ออเดอร์รัวๆร่ำๆรวยๆนะคะ น้องเอ
เบนสนใจสั่งได้
ยอดออเดอร์พุ่งทะลุถล่มทลายเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจังใดแม่จะฝากนะคะ เดี๋ยวแม่จะฝากอันนี้ไปให้ชิมคือกันเด้อน้องเอเด้อแม่จะฝากปลาร้าบองยูทูบเบอร์สูตรยายบนไปให้ชิมคือกันนะคะ น้องเอนะคะสำหรับน้ำใจเนาะ จังน้องเอน้องบูมนะคะก็ ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็ได้ชิมนะคะได้ชิมสินค้าของแต่ละช่องนะคะคือแลกเปลี่ยนกัน
น้องเล่นด้วยน้องเล่นด้วยลูกน้องเล่นด้วย
จังน้องบูมนะคะช่องบูมน้อยร้อยเอ็ดนะคะบูมน้อยร้อยเอ็ดเพิ่นกามีช่อง YouTube ของเพิ่นตอนนี้กำลังฮอตเลยทีเดียวนะคะสำหรับช่องของน้องบูมน้อยเนาะเพิ่นก็จะขาย
ฟังมาหาแม่ ฟังมาหาแม่ มานั่งแม่
เพิ่นขายหมูแดดเดียวนะคะของน้องบูมเนาะขายหมูแดดเดียวของน้องเอนี่ตอนนี้นะคะมีนี่สินค้าตัวนี้นะคะเป็นนางเอกของช่องเรานะคะแต่เรามีหลายๆหลายๆอย่างนะคะ ในช่องของน้องเอนะคะ น้องเอมาแล้วนะคะอันนี้เพิ่นก็มีช่องกินโชว์กินหยังของเพิ่นนะคะอู้น่าฮักมากเลยนะคะสีสันสดใสสวยแต่ไม่ได้ ใส่สีแบบสี แต่งอาหารนะคะเป็นสีจากธรรมชาตินะคะเป็นสีจากธรรมชาติ อันนี้เป็นของฝากจากน้องเอนะคะขอบคุณมากมายเด้อขอบคุณหลายๆนะจ๊ะน้องเอ เดี๋ยวจังไหนเดี๋ยวแม่จะนะคะ ถ้าผู้ใดสนใจนะคะติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะหรือว่าจะ ติดต่อสอบถามไปทางช่องของน้องเอมาแล้วเลยโดยตรงก็ได้นะคะเพิ่นจะมีแอดลงแอดไลน์อีหยังให้พร้อมเบิดสุอย่างสุแนวนะคะพี่น้องหรือจะเอาเบอร์จากยายบนไปก่อนก็ได้นะคะเบอร์ โอ้ยยายบนก็สมัตตาบ่เห็นหู
094
094นะคะ 392 1996นะคะ0943921996นะคะอันนี้เป็นเบอร์ติดต่อเพิ่นนะคะหรือจะไปทาง
392 1996
Facebook ก็ได้นะคะ หรือจะไปทางแอดไลน์นะคะเดี๋ยวจังไหนถ้าได้เบอร์เพิ่นแล้วโทรไปสอบถามได้นะคะสำหรับFC ของยายบนที่อยู่ต่างประเทศนะคะก็ติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์นี้เลยนะคะ0943921996นะคะ เบื้องหลานหน่อยกับสะออนน้ำพี่น้อง หลานหน่อยกับสะออน
อุ้ยน้ำลายไหล
น้ำลายไหลแล้วโอ้ยลูกหลานน้ำลายไหลแล้วอ่ะเก็บลูกเก็บเดี๋ยวจะได้ทำให้กินเนาะมื้อนี้อาจจะเป็นเมนูยำขนมจีนหรือไม่ก็ขนมจีนน้ำยานะคะอ่ะบัดนี้สิเฮาสิรีวิวของเจ้าของบัดนี้พี่น้องรีวิวของเจ้าของบัดนี้อ่ะ
ไป เปาขึ้นเล้งขึ้นเล้งไปซื้อของ
ไปเอาพี่ฟังไปด้วยนะลูกพี่ฟังไปด้วยพี่ฟังน้อยใจแล้วนะ
เอาตังยายไปซื้อ
บัดนี้ของเฮานะคะบัดนี้ของยายบนเองนะคะของยายบนเองก็จะมีนี่แหละอันส่วนหนึ่งเฮาเก็บเข้าตู้แล้วเด้อพี่น้องเด้อส่วนหนึ่งเฮาเก็บเข้าตู้แล้วนะคะ เป็นปลาร้านะคะปลาร้าสับ
ไป
ปลาร้าสับหรือว่าปลาร้าบองเนาะ
ฟัง ฟัง
เมื่อคืนพากันแพ็คนะคะบรรจุกระป๋อง
ฟังเปาฟังเปามาเปา
เดี๋ยวยายบนจะโชว์เนื้อปลาร้าให้เบิ่ง
ฟังขึ้นรถ
พุ่นเนาะห้องไห้อยู่หลังบ้านพุ่น ลูกเขานี่เป็นคนที่ว่าขี้น้อยใจพี่น้องเอ้ยน้อยใจเก่งนะคะแต่ละคนนี่เอาใจยาก เครียดแน่นิดหน่อยเขาจะแล่นไปง้อนไปลี่อยู่หลังบ้านเลย เอาคือแกะออกยากเถอะล่ะ เฮาซีลเพื่อว่าหยังเพื่อว่าบ่ให้ฝาบ่ให้หยังมันหลุดนะคะพี่น้อง เวลามี FC สั่งมาเฮาก็จะ ใส่ถุงแพ็คใส่ถุงอีกชั้นหนึ่งแล้วเฮาจึงค่อยใส่ถุงหิ้วลงกล่องนะคะ เนาะ เนื้อปลาร้านะคะเมื่อวานนี้ก็ นี่พี่น้องโชว์ให้เห็นเต็มๆนะคะ เป็น วัตถุดิบของเฮานี่คือเฮาขั่วเบิดทุกอย่างพี่น้องจะเป็นข่าตะไคร้ นะคะใบมะกรูดหอมแดงกระเทียม ทุกอย่างนะคะเฮาขั่วแล้วเอาจังเขาเอามาบดแล้วปลาร้าเอามาจากไหนว่าติปลาร้าอีหยังว่าติเป็นเฮาสั่งปลาร้าบดนะคะสั่งปลาร้าบด จากตลาดนะคะเป็นแม่ค้าพ่อค้าประจำขาประจำกันนะคะเพิ่นก็อาจจะบดไว้ให้เฮาก็จะไปเอามาเป็นถุงเป็นถังเลยพี่น้องเป็นถังนะคะเฮาก็มาปรุงแต่งอีกเทื่อนึงนะคะอ่ะนี่สีสันหน้าตานะคะสีสันหน้าตาปลาร้าของเรานะคะถามว่าเผ็ดแห้งบ่เผ็ดแห้งปานใดพี่น้องปานกลางนะคะปานกลางถ้าผู้ใด กินเผ็ดกว่านี้นะคะก็ต้องเติมพริกป่นเองนะคะพี่น้องเติมพริกป่นเองถ้าผู้ใดกินบ่เผ็ดแห้งหรือว่ากินเผ็ดบ่ได้นะคะก็กินได้สบายๆนะคะกระปุกนี้ถามว่า หนักบ่นะคะกระปุกนี่ก็200 กรัมนะคะพี่น้องบางปุกก็อาจจะบ่ถึงปานใดเพราะว่ามันหยัดบ่ลง <laughs> มันหยัดบ่ลงพี่น้อง ปุกนี่เท่าไหร่วะตีปุกนี่50 บาทนะคะพี่น้องปุกนี่50 บาท ปุกใหญ่เด้ปุกใหญ่นะคะปุกใหญ่บัดนี้จังนี่ก็จะเป็น ปลาทูนะคะอันนี้เป็นปลาทูเป็นพริกปลาทูนะคะ อันนี้เป็นพริกปลาทูถามว่าพริกปลาทูนี่เป็นเนื้อแบบใดนะคะ พริกปลาทูของเฮาเป็นเนื้อผงนะคะพี่น้อง อันนี้เป็นเนื้อผงนะคะบ่เปียกเด้อนี่แห้งนะคะแห้งแบบว่า เฮาเอาเนื้อปลาทูนะคะ มาคลุกใส่กันนะคะบดตำใส่กันกับอันพริกป่นนะคะพริกป่นก็มีหอมเจียวกระเทียมนะคะพริกป่นแล้วก็ปรุงเครื่องปรุงรสนิดนึงเฮาก็จะเอาคลุกเข้ากันเรียบร้อยเฮาเอามาผัดนะคะมาคั่วนะคะเหยาะน้ำมันคั่วไฟปานกลางจนแห้งนะคะจนมันแห้งผงเหมือนพริกป่นน่ะพี่น้องคือพริกป่นคือพริกผงบ้านเฮาเลยนะคะนี่ เนี่ยสามารถเก็บไว้ได้นานนะคะพี่น้องเก็บไว้ได้โดนเก็บไว้ได้ถ้าสมมติว่าเฮาบ่มีตู้เย็นนะคะถ้าเฮาบ่มีตู้เย็นเฮาก็เอาไว้นอกตู้เย็นนี่คือเวลาเฮาจะกินนะคะเฮาจะกินเฮาก็เอาช้อนที่สะอาดตักแบ่งออกมากินนะคะโรยกับข้าวสวยร้อนๆนะคะมีผักแก้มผักสดจะเป็นถั่วเป็นมะเขือหรือเป็นผักลวกผักหยังก็แล้วแต่นะคะกินกับกินแก้มเป็นผักเครื่องเคียง กินง่ายนะคะพี่น้องไม่เผ็ดมากเหมือนกันนะคะอันนี้กับกระปุกละ50 บาทคือกันนะคะ กระปุกรุ่นเดียวกันเลยนะคะพี่น้องแต่ว่านะคะแต่ว่าน้ำหนักมันอาจจะไม่เท่ากันเพราะอันนี้มันหนักนะคะพี่น้องอันนี้มันหนักอันนี้มันเบาเนื้อปลาทูเฮาขัวสุกเฮาขัวแห้งแล้วมันจะเบานะคะแต่บรรจุเต็มกระปุกเหมือนกัน100 กรัมนะคะ100 กรัม สำหรับปลาร้าของเฮากะ50 บาททุกอย่าง50 บาทนะคะอันนี้ขายกระปุกนิมิ นินะคะพี่น้องอันนี้กระปุกเล็กนะคะขายให้กับคนอยู่บ้านนะคะอันนี้ขายให้กับคนอยู่บ้านกระปุกละ10 บาทเองนะคะพี่น้อง นี่กระปุกละ10 บาทพี่น้อง ปุกละ10 บาทก็ถามว่าได้หลายบ่ได้หลายนะคะปุกน้อยๆจังซี่ได้หลายเพราะว่าเนื้อไอ้กระปุกก้นกระปุกของเฮามันไม่ได้นูนขึ้นนะคะเป็นกระปุกเต็มเต็มล้วนๆเลยนะคะ10 บาทอันนี้10 บาทขายอยู่กับขายคนอยู่กับบ้านเพิ่นก็จะมาเอาคนละเครื่องโหลคนละโหลจังซี่เนาะ100เฮาก็ให้ไป11ปุกจังซี่12กระปุกจังซี่พี่น้อง บัดนี้เป็นถุงนะคะเป็นถุงเฮาก็มีนะคะพี่น้องอันอย่างนี้ครึ่งกิโลอันนี้ครึ่ง เป็นครึ่งกิโลนะคะสำหรับปลาร้าบองนะปลาร้าบองครึ่งกิโล150 บาทพี่น้อง150 บาทครึ่งกิโลนะคะบ่แม่นครึ่งหรอก6 ขีดนะคะเกินให้อยู่6 ขีดนะคะอันนี้6 ขีด อันนี้เฮาแพ็คซีลถุงให้อย่างดีนะคะ2ชั้นเลยนะคะซีลถุงไว้2ชั้นและเวลาสิส่งเฮาก็จะห่อหุ้มอีกเทื่อนึงนะคะอันนี้สำหรับปลาร้านะคะแต่อันนี้ เฮาก็เฮ็ดคือกันนะคะสำหรับปลาทูนะคะพริกปลาทูพริกปลาทูแมงดาเฮาก็เฮ็ดเป็นครึ่งกิโลเหมือนกันนะคะเฮ็ดเป็นครึ่งกิโลนี่ ถามว่าราคาเดราคาครึ่งกิโลน่ะ200นะคะปลาทูเพราะว่าเนื้อปลาทูมันก็แพงแล้วน้ำหนักมันก็เบาด้วยนะคะเฮาใส่ปลาทูหลายนะคะแล้วปลาทูมันก็แพงด้วยเนาะเพราะว่า วัตถุดิบราคามันสูงพี่น้องต้นทุนมันสูงเฮาก็เลยขายไปตามต้นทุนเนาะ แต่ว่าปลาร้านี่คือต้นทุนเฮามาต่ำเฮาก็ บ่ทอปลาทูเฮาก็ขายถูกลงมานะคะสำหรับปลาร้า6 ขีดนะคะครึ่งกิโลกว่า6 ขีดเฮาขายอยู่ที่150 บาทนะคะพี่น้อง150 บาท ถามว่าค่าจัดส่งล่ะบวกค่าจัดส่งบ่ ค่าจัดส่งนี่ก็คือ จะสั่งมากสั่งน้อยนะคะยายบนบวก80 บาทเด้อภายในประเทศนะคะส่งภายในประเทศบวก80 บาทจะสั่ง2กระปุกกับ80 บาทจะสั่งโหลหนึ่งกับ80 บาทนะคะจะเยอะมากกว่านั้นก็แล้วแต่ยายบนออกให้เองนะคะคือจะเฉลี่ยจะออกให้เองถ้าเอาสั่งครึ่งโหลขึ้นไปนะคะมันบ่อยู่ที่80 บาทแล้วนะคะค่ากล่องนะคะค่ากล่องค่าห่อหุ้มค่าหยังนี่ ก็บวกค่ากล่องนี่ถ้าเป็นไซส์เล็กไซส์เล็กสุดก็9 บาทแล้วพี่น้อง9 บาทไซส์เล็กสุดนี่ไซส์กอนี่9 บาทแล้วแต่ว่าถ้าขอข้องอขึ้นมามันก็สิ15 20นะคะ25 35แล้วแต่อันนั้น แต่ว่าเฮาบ่ได้บวกตรงนั้นนะคะพี่น้องเฮาบวกแต่ค่าน้ำหนักเองนะคะบวกค่าน้ำหนักจะเป็นกิโล2กิโลก็สร้างนะคะยายบลคิดบวกแค่80 บาทนะคะส่งทั่วไทยส่งทั่วไทยเด้อพี่น้องส่งทั่วไทยแต่ว่าต่างประเทศนะคะสำหรับ FC ต่างประเทศว่ายายบลอยากกินแท้เฮ็ดจังได๋สิได้กินเจ้าคือบ่ส่งต่างประเทศแน่อันบ่ได้ส่งพี่น้องค่าใช้จ่ายค่าส่งมันก็แพงแล้วนะคะแล้วก็ การส่งมันก็ยากนำนะคะยากนำก็เลยบ่ได้จัดส่งรับส่งของต่างประเทศนะคะเพราะว่าเขาเป็นอาหารเปียกเนาะพวกนี้เป็นอาหารเปียกถือว่าเป็นอาหารเปียกเลยถ้าเป็นจังขนมจีนอบแห้งของน้องเอนี่นะเขาสามารถส่งได้นะคะนี่ส่งได้มันบ่แตกมันบ่เละมันบ่เน่านะคะมันสามารถจะส่งไปได้ หลายอาทิตย์จังฮอดก็บ่ได้มีปัญหานะคะอันนี้ก็รีวิวซอยน้องเอคือกันนะคะท่านผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามยายบลมาได้เดี๋ยวจะให้เบอร์ไปนะคะให้เบอร์เป็นการส่วนตัวไปเนาะสำหรับผู้อยู่ต่างประเทศนะคะแต่ของยายบลนี่คือ อาหารของเฮาสินค้าของเฮาส่งภายในประเทศเด้อพี่น้องทุกจังหวัดนะคะสามารถโทรสอบถามได้นะคะที่ 0982804063 นะคะ 0982804063 โทรสอบถามได้นะคะหรือว่าใครอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายอันนี้นะคะมีโปรโมชั่นพิเศษ นะคะผู้ใดอยากจะ เป็นตัวแทนจำหน่าย อยากให้ยายบลเป็นผู้ปรุงเป็นผู้ผลิตให้แต่ว่าอยากไปตีแบรนด์หรือว่าเป็นโลโก้ของตัวเองก็ได้นะคะพี่น้องไม่สงวนลิขสิทธิ์นะคะอันนี้เฮาบ่สงวนลิขสิทธิ์ อยากได้ไปเป็นจัก5 โล 10 โล จังสินะคะให้ยายบลเป็นผู้ปรุงให้แล้ว เพิ่นอยากจะเอาไปตีแบรนด์เป็นของตัวเอง นะคะได้เลยนะคะได้คือกันนะคะยายบลจะปรุงให้แล้วก็ส่งให้ในราคาส่งนะคะลดพิเศษโปรโมชั่นพิเศษสนใจสอบถามได้นะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของออนไลน์หรือว่ามีร้านนะคะมีร้านขายของชำของหยังจังซี่เนาะขายอาหารขายของชำจังซี่อยากจะเอาไปเป็นรายได้เสริมอีกนะคะหน้าร้านใส่กระปุกหรือว่าจะใส่เป็นถุงพลาสติกหรือจะใส่อิหยังก็แล้วแต่นะคะติดโลโก้ของตัวเองนะคะติดเป็นแบรนด์ของตัวเองได้เลยนะคะยายบลบ่สงวนลิขสิทธิ์นะคะอันนี้เฮาจะไม่หวงนะคะพี่น้องจะส่งให้นะคะจะส่งให้มีพี่ นะคะมีพี่ อดีตตำรวจที่อยู่ทางเหนือนะคะตอนนี้เรากำลังศึกษาอยู่นะคะอยากจะไปพิมพ์ โลโก้ไปพิมพ์เป็นแบรนด์ของตัวเองนะคะกำลังจะหาตลาดลงทางเหนือนะคะเพราะว่าทางเหนือนี่เพิ่นก็นิยมนะคะสำหรับปลาร้าบองพริกปลาทูพริกแมงดาอีหยังเนี่ยเพิ่นกินข้าวเหนียวคือกันนะคะเพิ่นก็เลยแบบว่าสนใจนะคะอยากจะเอาสินค้าไปขายต่อนะคะอยากจะรับไปทำแบรนด์ของตัวเองได้เลยนะคะยายบลคือตอนนี้เฮาก็ต้อง หางานหารายได้ทุกช่องทางนะคะพี่น้อง ถ้าผู้ใดมีโอกาสถ้าผู้ใดชอบในการขายรักในการขายนะคะ ติดต่อสอบถามได้เดี๋ยวยายบนเฮ็ดให้นะคะพี่น้องยายบนจะทำให้ส่งให้นะคะ ตอนนี้คือยายบนเฮ็ดนี่เฮาเฮ็ดออกแต่ละล็อตนี่ก็ไม่ได้เยอะมากมายนะครับประมาณ100กระปุกนะคะเป็น100กว่า200ประมาณนี้นะคะ ทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ก็สิประมาณชุดละ200นะคะ ออกแต่ละชุดนี่ ถ้าเสร็จถ้าขายเสร็จถ้าขายเบิดปุ๊บยายบนก็ผลิตใหม่เฮาก็คือปรุงใหม่นะคะพี่น้องเฮาจะบ่เก็บไว้โดนจนเกินไปนะคะ แต่ถามว่าของเฮาอยู่ได้โดนบ่อยู่ได้โดนนะคะ เฮาเอาไปใส่ตู้เย็นไว้นะคะ พี่น้อง นะคะ แบ่งออกมากินแบบว่าคืออย่าให้มันเป็นเดนนะคะ ถ้าเฮาจะกินเฮาก็ใช้ช้อนที่สะอาดนะคะก็ไปตักแล้วก็ปิดฝาให้สนิทเก็บเข้าตู้เย็น หรือเฮาบ่มีตู้เย็นเฮาก็ ปิดฝาให้ดีๆนะคะ อย่าให้อากาศมันเข้าอย่าให้ แมงวันอย่าให้อิหยังมันมาตอมอย่าให้ฝุ่นมันเข้ามันจะอาจจะ เฮ็ดให้เสียรสชาติหรือกลิ่นไม่ดี หรืออาจจะนานๆเข้าก็จะเป็นเชื้อราอิหยังประมาณนี้เนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือเฮาแนะนำในการถนอมอาหารนะคะพี่น้อง จังไหนยายบนฝากไว้แน่เด้อนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับอาหารของเฮาขายมาโดนแล้วล่ะพี่น้องตั้งแต่อยู่ภูเก็ตก็ต้องขอบบุญขอบคุณสำหรับลูกค้านะคะขาประจำ FC ของยายบนสู่มุมสู่แก่สู่จังหวัดนะคะ แล้วก็ต่างประเทศด้วยที่มีโอกาสสั่งนะคะ ตอนนี้เพิ่นก็ มีโอกาสเข้ามาในเมืองไทยหลายๆคนนะคะ แล้วก็ติดต่อสอบถามมาเอาไปเมืองนอกนี่สิเก็บได้โดนบ่สิสามารถอยู่ได้จักเดือนจักอาทิตย์สนใจอยากจะได้เอาไปไว้ที่กินอยู่เมืองนอกนะคะ อันนี้ก็ได้เลยเดี๋ยวยายบนให้รายละเอียดในการถนอมอาหารนะคะ ว่าเราต้องเก็บรักษาแบบใดอย่างประมาณนี้เนาะฝากด้วยก็แล้วกันนะคะ อาหารการกินไม่ว่าจะเป็นขนม นะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนมจีนอบแห้งของน้องเอมาแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นพริกปลาทูแอนน้ำพริกแมงดา แล้วก็เป็นปลาร้าบองของยายบุญนะคะ ติดต่อสอบถามได้ที่ 0982804063 เดี๋ยวจะปักหมุดนะคะ เดี๋ยวจะปักหมุดเบอร์โทรไว้ให้เด้อพี่น้องเด้อนะคะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆค่ะ คลิปนี้ก็คงจะซ้ำนี่เดี๋ยวจะเอาปลาร้าบองไปเพิ่นซิม แล้วก็จะเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดอาหารกินละมื้อนี้อาจจะเป็นเมนูขนมจีนน้ำยานะคะพี่น้อง เดี๋ยวจังไหนเฮาจังขอมาติดตามกันในคลิปต่อไปคลิปนี้ก็จะขอจบไปแค่นี้ฝากสินค้าเราด้วย ติดต่อสอบถามได้นะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
บักพริกมันกับบ่บอก